อืม ตัวจริงกับในรูปน่ะบ่คือกันนะครับ เบิ่งตัวจริงแบบ ก็ดูดีนะ ช่างเพิ่นก็เฮ็ดบ่ทันได้แล้วนะครับ อือฮึ อืม ดูข้างหน้านี่ แนมลงมาแล้ว ช่างเพิ่นก็ยังเก็บฐานบ่ทันแล้วนะครับ ก็งามอยู่เดะล่ะ ศรีสุทโธ นาคราช อืม อืม มองฝั่งนี้ก็ได้